สวัสดีวัยรุ่น wakeboard ทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับ
กีวี wakeboard trick นะคะ
วันนี้จะเป็นสนุกกับท่าผิวน้ำของกีวีนะเดี๋ยวมาดูว่ากีวีเขาทำท่าผิวน้ำอะไรได้บ้างนะครับไปดูกันเลย ไปครับเปิดด้วยท่าอะไร backslide นะครับโอ้โหยาวๆนี่มีบอร์ดได้ไหมมีบอร์ดสไลด์ได้ป่ะ นี่ยาวๆเข้าโค้งด้วยบอร์ดสไลด์เข้าโค้งเช็ดเข้าบอร์ดสไลด์เข้าโค้ง โอ้เกินไปจริงวัยรุ่น ollie switch 180นะ ollie switch 180 ollie switch 180ซ้ายขวา easy จัดนี่มี front 180อยู่น้ำด้วยอ่ะ easy ไปหมดเลยวัยรุ่น easy ของเรา โอ้โห front three ผิวน้ำนะ easy จัดเลยว่ะ โอ้ย ollie tail grab ยันโจ้ยรุ่น easy ของเราเอาเรื่องว่ะ เจ็ดโซ่ front ไปผิวน้ำโอ้โห เกินไปวัยรุ่น
Easy
สนุกกับท่าผิวน้ำของวัยรุ่นกีวี่ของเราก็ประมาณนี้นะครับบอกเพื่อนๆทำท่าไหนได้บ้างคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมตามโปรโมชั่นที่บึงสนุกเลยนะครับ125 บาทนะครับทุกวันพุธนะครับเล่นได้ทั้งวันนะครับแล้วเดี๋ยวสอบถามที่เพจได้เลยนะครับ
เล่น wakeboard ให้สนุกนะครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ จังหวะนี้ไปแล้ว <laughs> ล็อกไม่อยู่อ่ะ